ปลายทางของยางพารามีความหลากหลายอยู่ในตัวเอง ไม่มีต้นไม้ชนิดไหนที่จะใช้ประโยชน์ได้เกือบทุกส่วนเท่ากับต้นยางพารา จนกลายเป็นต้นไม้มหัศจรรย์ที่หลายคนไม่อาจคาดคิดและทึ่งกับความพิเศษ ความก้าวหน้าแห่งการคิดค้นผลิตภัณฑ์จากยางพาราเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เศษยางในรูปยางแผ่นสามารถเพิ่มมูลค่าเมื่อผ่านเข้าเครื่องมือขึ้นรูปด้วยความร้อน ขณะที่แม่พิมพ์แบบต่างๆ รอรับแผ่นยางร้อนให้เกิดรูปร่างที่หลากหลาย อุตสาหกรรมที่ต้องใช้ยางพาราเป็นส่วนประกอบสำคัญ คือยางรถยนต์และยางรถทุกประเภท มูลค่าปีละหลายพันล้านบาท กระเป๋าน้ำร้อนก็เป็นผลพวงสำคัญจากยางพารา จนถึงสินค้าสำคัญที่ผลิตได้ทั้งในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ และงานฝีมือในครัวเรือน นั่นคือตุ๊กตาที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องรูปแบบและดีไซน์ เช่นเดียวกับอุปกรณ์กีฬาที่มีความจำเป็นต้องใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบสำคัญ รองเท้าก็เป็นอีกอุตสาหกรรมใหญ่ของประเทศ ที่มียางพาราเป็นส่วนประกอบ และสร้างรายได้มหาศาล สร้างแรงงานในท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี การคิดค้นที่ไม่สิ้นสุดทำให้ต้นยางพาราใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด แม้กระทั่งใบยางพาราที่หลายคนมองข้าม ตุ๊กตาขนนวลขาวฟูฟ่อง กลายเป็นความเหนือชั้นของผลิตภัณฑ์จากใยบางๆของยางพาราฟอกขาว ในการเลือกคุณสมบัติของใบยางพาราที่ไร้ค่า กลับมามีชีวิตและนุ่มนวลด้วยความพยายามและการสร้างสรรค์ น้ำยางพาราที่เป็นของเหลวมีผลผลิตมากที่สุด ได้รับการพัฒนาและเป็นที่ต้องการอย่างมาก เช่นเดียวกับอิฐมวลเบาพารากรีต นวัตกรรมการก่อสร้างที่สร้างมิติใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การค้นคว้าอันยาวนานทำให้เกิดอิฐมวลเบาพารากรีตขึ้น จากการผสมวัสดุจากธรรมชาติ 5 ชนิด ตามอัตราส่วนก็คือ ดินลูกรัง หินฝุ่น ขี้เลื่อย ทราย และที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำยางพาราแปรรูปพิเศษ ส่วนผสมทุกชนิดเมื่อกรองอย่างละเอียด และคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำมาเทลงแม่พิมพ์อัดแน่นเพียง 3 วัน ก็จะได้อิฐมวลเบาที่ขนย้ายสะดวก ทนทาน ยืดหยุ่นตัวสูง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของไม้ยางมหัศจรรย์ต้นนี้ เช่นเดียวกับไม้ยางพาราจากสวนยางที่ครบวงจร และครบอายุการใช้งานในแต่ละรุ่น สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายและสวยงาม จนได้รับการยกย่องเป็นไม้สักขาว ด้วยคุณสมบัติเนื้อไม้สีขาวนวล ปริมาณสวนยางพารากว่า 3,500,000 ไร่ในแต่ละปี ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า และสามารถนำไม้ยางพารามาสร้างผลิตภัณฑ์ไม้ทดแทนไม้จากป่าธรรมชาติได้อย่างน่าทึ่ง